สวัสดีครับ ปีใหม่นี้ใครจะกลับบ้านนะครับจะไปหาญาติพี่น้องหรือว่าใครจะเป็นสายเที่ยวนะครับ ผมอยากแนะนำอันนี้นะฮะอันนี้คือขาตั้งกล้องนะครับ หรือว่าจะเป็นไม้เซลฟี่ก็ได้นะฮะอันนี้ L16D Pro ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะ ปัจจุบันนี้แทบจะไม่ได้ใช้กล้องใหญ่เลย คือใช้กล้องมือถือในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ตัวนี้มันยาวประมาณ 1.8 เมตรนะครับ หรือว่าเมตร80 เซนอ่ะคือยาวมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูนะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวแท่นหมุนนะครับ เราต้องงัดออกมาอย่างนี้มันถึงจะหมุนได้ แต่ถ้าเราเอาลงอย่างเงี้ยคือเขาจะล็อกนะครับ เขาจะไม่ให้หมุนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น รีโมทนะครับที่สามารถเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์รุ่นไหนก็ได้นะครับ นี่เวลากดเปิดก็กดขึ้นนะครับ มันจะมีไฟ ขึ้นมาแวบๆใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อสะดวกในการใช้งานนะฮะ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆปุ่มนะครับกันลื่นนะครับเวลาเรายกมาแพนกล้องอะไรอย่างนี้นะ นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวที่เราสามารถเอาใส่โทรศัพท์ แบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้คือแนวนอนนะ แนวนอนก็คือจะใส่โทรศัพท์แบบนี้เนาะ นี่นะครับ แต่ถ้าเราอยากถ่ายโทรศัพท์แนวตั้งมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็หมุนได้ คือมันหมุนได้ 360 องศา นะฮะ นะครับ มันสามารถเป็น gimbal ได้นะครับ gimbal เพราะว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันมีกันสั่น มันไม่ต้องใช้ gimbal ที่มันกันสั่นแล้ว โทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ iPhone 11 อะไรขึ้นไปเนี่ย มันก็มีแล้ว มันมีกันสั่นในตัวแทบ smooth มากๆนะครับ อันนี้ใส่โทรศัพท์เนาะ ต่อไปตัวเนี้ยมันจะมีหัวนะครับ เขาเรียกว่าหัวบอลตัวเนี้ยนะ สามารถเอาไปใส่กล้อง compact หรือว่ากล้อง mirrorless ได้ รับน้ำหนักได้ครับ สบายๆเลยผมเคยใช้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับตัวล็อกว่า ถ้าเอาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค้างอยู่ สมมุติว่าเราจะเอาประมาณนี้นะครับ เราก็หมุนล็อก เนี่ยคือมันแน่นนะแน่นหนาละ มันจะไม่โยกเยกนะครับ นี่ นะครับหมุนก่อนนะ ด้านล่างของขาตั้งกล้องเนี่ยมันจะมียางอยู่ นะครับ ยางกันลื่น อันนี้เวลาเราเอาไปตั้งที่ไหนนะมันจะ ไม่ลื่นไงนะฮะมันก็จะอยู่คงที่นะครับเนี่ยตั้งคือกลางได้แบบนี้เลย นะครับ อันนี้คือต่ำสุดแล้วนะ นี่นะครับ ต่ำสุดในการตั้งขาตั้งกล้องนะฮะ นี่นะครับ แต่ถ้าสูงก็คือสูงมากยาวมากนะครับ เอาเดี๋ยวจะยืดให้ดูนะครับเดี๋ยวขอยืดก่อนนะ แต่ที่จริงเวลาเราถ่ายเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาวขนาดนั้นนะนู่นนะครับ โอ้โหเหมือนไม้สอยมะม่วงไหม <laughs> คือยาวมากๆนะครับ สูง นะครับ เห็นไหม ต่อไปผมจะลองแบบว่าเราจะยืดสุดๆ เหมือนเราจะเซลฟี่นะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะ กล้องหน้ามันก็จะขยายไม่ได้เนาะสำหรับ iPhone ดูสิ ความกว้างของมันนะครับ อันนี้คือขยายไม่ได้นะ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวลองกล้องหลังนะครับ กล้องหลังอันนี้ก็คือขยายได้อีกนะครับอ่ะเดี๋ยวลองนะ อ่ะตอนนี้ใช้กล้องหลังนะครับ ขยาย 5 เท่านะครับ ดู <laughs> ผมว่าถ่ายได้ทั้งหมู่บ้านนะครับ คือมันยาวมากไง มันสามารถถ่ายเวลาจะไปถ่ายรูปกับครอบครัว ไม่ต้องไปมีใครไปยืนถ่ายนะครับ จะใช้ขาตั้งกล้องหรือว่าจะใช้ไม้เซลฟี่แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะนอกจากนั้นใครที่เป็นสายไลฟ์สดนะครับอยากจะให้หน้าสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีชุดไฟ LED แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ สามารถต่อเข้ากับตัวนี้ได้นะ ที่ผมใส่กับ Gimbal P02 นี่นะครับ นี่ใส่ทั้งสองข้าง มันช่วยทำให้หน้าของเราอะ สว่างขึ้น สดใสขึ้นนะครับ นี่นะครับ คือไฟเนี่ยมันสามารถใส่กับขาตั้งกล้องรุ่นนี้ได้นะครับ นี่ ใส่ได้หมดเลยนะครับ โอเคเนาะนี่นะครับ ใครสนใจลองไปดูในตะกร้าด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณครับ